สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดู บอนดำนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่า black อะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน ก็คือ นี่เป็นบอนดำนะคะ แต่คือสองต้นนี้จะไม่เหมือนกันก็คือ ต้นนี้เขาจะมีลายอะค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม มีลาย แต่ต้นนี้ ไม่มี นี่คือคนละต้นกันแล้วนะคะ ก็งงอยู่เห็นไหมคะ ลายเขา จะมีลาย เห็นไหมคะ มีลาย นี่ นี่ คือเขาชอบแดดจัดนะคะ แล้วเขาก็จะดำ แต่อันนี้คือจริงๆแล้วมันจะต้องมีน้ำแช่ แต่อันนี้คือปลูกกับไว้กับดินอะไรเงี้ยค่ะ มีแต่คนมาขอถามซื้อนะคะต้นนี้ เพราะลายเขาสวยอะค่ะ เนี่ย แต่ไม่ขายกะว่าจะลองเอาไว้ดูทำพันธุ์ดู ดูซิว่า ออกมาจะเป็นยังไง จะมีลายหรือไม่ แต่ส่วนมากที่เห็นก็จะไม่มีนะคะ มันก็จะเป็นแบบ เรียบๆดำๆอะไรไปอย่างเงี้ย เนี่ยสวยไหม สวยเนาะ เป็นลายๆอะไร เหมือนอะไรสักอย่างนึงเห็นไหม เนาะสวยเนาะ สวยอ่ะ นี่ก็มีลาย นี่ก็มีลายเห็นไหมคะ ลายเต็มเลย ลาย แต่ต้นนี้ไม่มี ดูไม่มี มี ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูต้นไม้ใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ